สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมวิน Woodpecker กันอีกแล้วนะครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรจะมารีวิวให้ดูนะฮะไม่ใช่ Gundam นะครับพอดีว่าวันนี้เนี่ยผมได้ทำการ ทำสี Gundam ตัวหนึ่งนะฮะก็เลยอยากจะเอามาอวดให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับคือแต่ไม่ได้จะมารีวิวให้ดูนะฮะแค่จะมาอวด <laughs> ว่าทำสีเสร็จให้ดูเฉยๆนะครับผมใช้เวลาทำประมาณ 4-5 วันนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทำสีออกมาแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลย อันนี้ก็ข้างในก็ว่างเปล่านะครับบอกไว้ก่อนเพราะว่าผมประกอบไปแล้วนะฮะแล้วก็เพิ่งจะมาคิดได้ว่าต้องอัด <laughs> ตอนที่ทำสีเสร็จแล้วนะครับตอนแรกคือไม่คิดว่าจะทำคลิปเหมือนกันนะก็พอดีว่าคุยกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนบอกว่าทำคลิปดูสิก็เลยทำคลิปก็ได้ <laughs> อันนี้ก็ อย่างที่เห็นว่าข้างในมันว่างเปล่านะครับเพราะว่าแผงตอบประกอบไปแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันสักหน่อยแล้วกันนะฮะ คือตัวนี้เนี่ยซื้อมาราคา 1,900 บาทนะครับก็จากราคาประมาณ 2,000 กว่าๆนะได้ลดราคาใน Shopee ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากได้ไปประกอบเล่นนะฮะเป็น HG ครับไม่ใช่ MG นะแต่ว่าตัวใหญ่เท่า MG เลยนะตัวนี้ นี่ก็คู่มือนะครับคือช่วงนี้ผมชอบ Gundam Hathaway มากก็เลยนั่งดูเรื่องนี้ซ้ำๆหลายรอบแล้วนะนี่ถ้านับ วันที่ดูไป เมื่อวันก่อนน่ะก็รอบที่9แล้วนะ <laughs> รอบที่9ที่ดูเรื่องนี้แล้วนะมันสนุกมากเลยเก็บรายละเอียดครับชอบภาพมันสวยดีนะครับ นี่ก็ คู่มือก็ไม่เยอะนะผมว่าผมชอบคู่มือ HG ที่มันทำเป็นหน้าหนังสือแบบนี้นะเมื่อก่อนมันไม่ได้ทำแบบนี้นะครับที่ก็คู่มือก็สวยดีนะฮะ <coughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้แล้วกัน อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้ประกอบครับคือใช้ไอชุดเนี้ยครับประกอบหุ่นทุกๆครั้งนะฮะมีคีม มีคัตเตอร์มี ปากกา marker ที่เอาไว้ตัดเส้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีตัวขูดนะครับที่ทำให้พลาสติกง่ายขึ้น อันก็เป็นสีนะฮะที่เอาไว้พ่นแล้วก็เอาไว้ทำสีเนี่ยแหละครับ แล้วก็มี อุปกรณ์ทำสีต่างๆอย่างที่ผมบอกว่าผมประกอบหุ่นตัวนี้ไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมีรูปก่อนที่จะทำสีให้ดูนะครับมันจะตัวขาวๆแบบนี้แหละครับ <laughs> สีแย่มากตัวขาวทั้งตัวเลยแล้วผมไม่ชอบมากเลยครับผมก็เลยจะเปลี่ยนสีมันสักหน่อยนะให้มันดูดีดูสวยขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอเปลี่ยนสีออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะฮะรับรองว่าต้องชอบกันแน่นอนครับเพราะผมก็ชอบมาก ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ <laughs> เป็นกำลังใจในการทำหุ่นทำคลิปทำนู่นนี่นั่นต่อไปนะ ก็ผมไม่คิดว่ามันจะสำเร็จจริงๆนะหุ่นตัวนี้ ใช้เวลาในการทำประมาณ 5 วันนะครับ อย่างที่บอกก็ภูมิใจมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะฮะไว้เจอคลิปหน้า